เล่าข่าวเช้านี้ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้ 23 กรกฎาคม 2566 เราจะมาอัปเดตตารางการโอนเงินนะคะ เป็นเงินค่าอ้อยขั้นสุดท้าย หรือเงินตามปีผลิต 65/66 กันนะคะ ซึ่ง รายการที่แอดจะอัปเดตในวันนี้จะเป็นช่วงวันที่จะโอนเงินเข้าบัญชีพี่น้องเกษตรกรชาวไร่อ้อย ตั้งแต่ 24 กรกฎาคมจนถึง 27 กรกฎาคมนะคะ ในส่วนของก่อนหน้านั้นก็คือโอนเข้าบัญชีพี่น้องเกษตรกรชาวไร่อ้อยกันแล้วนะคะ และก่อนไปรับชมรายละเอียดอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเล่าข่าวเช้านี้เพื่ออัปเดตข่าวสารใหม่ๆด้วยกันที่นี่ทุกวันไม่มีวันหยุดนะคะ รอบการคำนวณราคาอ้อยปีผลิต 65/66 ก็จะเริ่มตั้งแต่ 1 ตุลาคม 65 จนถึง 30 กันยายน 66 นะคะ ก็เหลือเวลาอีกประมาณ 2 เดือน เพื่อรวบรวมข้อมูลราคาน้ำตาลในประเทศและต่างประเทศ ราคาโมลาส อัตราแลกเปลี่ยนเงินต้นทุนค่าขนส่งค่าใช้จ่ายของระบบนะคะ 21 กรกฎาคมที่ผ่านมาการคำนวณราคาอ้อยใกล้จะได้ข้อสรุป ทุกเขตจะได้รับเงินค่าอ้อยขั้นสุดท้ายหรือเงินตาม ซึ่งเขตที่ได้มากสุดก็จะประมาณ 1,230 บาทต่อตัน และเขตที่ได้น้อยสุดก็จะอยู่ที่ประมาณ 1,153 บาทต่อตันนะคะ สูงกว่าราคาอ้อยขั้นต้นที่เคยจ่ายไว้ที่ 1,080 บาทต่อตัน มาอัปเดตกันสำหรับโรงงานที่จะจ่ายในวันที่ 24 ถึง 27 กรกฎาคมนะคะ เริ่มกันที่เกษตรไทย 1 หนองโพ อยู่ที่ 50 บาทต่อตัน จ่ายวันที่ 24 กรกฎาคมนะคะ ไทยรุ่งเรืองสีเทพ 50 บาทต่อตัน จ่าย 24 กรกฎาคม KSL นิวกรุงไทย 50 บาทต่อตัน จ่ายวันที่ 25 กรกฎาคม KSL ท่ามะกานะคะ ไทยกาญจนบุรี ประจวบคีรีขันธ์ ราชบุรี 1 เมืองกาญราชบุรี 2 อุตสาหกรรมมิตรเกษตร ไทยเพิ่มพูนอุตสาหกรรม ไทยอุตสาหกรรมกาญจนบุรี ไทยเอกลักษณ์ ไทยอุดรธานี เอราวัณบ้านโป่ง เหล่านี้จะอยู่ที่ 50 บาทต่อตันนะคะ โอนจ่ายในวันที่ 25 กรกฎาคม พิษณุโลก 35 บาทต่อตันนะคะ โอนจ่าย 25 กรกฎาคม สหเรือง 50 บาทต่อตัน โอนจ่าย 26 กรกฎาคม และ อุตสาหกรรมโคราชพิมาย 50 บาทต่อตัน โอนจ่าย 27 กรกฎาคมนะคะ นี่คืออัปเดตเบื้องต้นนะคะสำหรับ โรงงานที่จะจ่ายเงินเข้าบัญชีพี่น้องเกษตรกรชาวไร่อ้อย ในช่วงวันที่ 24 ถึง 27 กรกฎาคม 2566 นะคะ อัปเดตวันนี้ก็คือ 23 กรกฎาคมนะคะ ใครที่มีรายชื่อก็รอเช็คเงินโอนเข้าบัญชีในวันเวลาที่แอดได้แจ้งเอาไว้นะคะ ส่วนใครที่จะเข้าไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมสามารถเข้าไปดูรายละเอียดได้ที่เพจ Facebook โรงงานน้ำตาลแห่งประเทศไทยนะคะ มีรายละเอียดแจ้งเอาไว้นะคะ